สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้อยู่กันกับเกม Tribes Ascend นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว FPS นั่นเองนะฮะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเกมที่เร็วที่สุด เท่าที่เป็นเกม FPS ที่เคยเจอมานั่นเองนะครับ ตัวผมเองก็เล่นไปแล้วนะฮะ ก็ถือได้ว่าใช้ได้นะ สนุกดีครับสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมเล่นฟรีนะ สามารถหามาเล่นได้ทาง Steam นั่นเองครับผม โอเค เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค เราจะเล่นทีม Deathmatch นั่นเองนะฮะ อืม โอเคครับ frame rate ตกเลยนะ โอ้โห เล่นปกติจะเล่นกว่านี้ แต่ว่านี่อัดคลิปไปด้วยนะฮะ คราวนี้จะอยู่ฝั่ง Diamond Sword นั่นเองนะครับผม โอเค อ่ะ อ๋อ นี่ไง กดปุ่มนี้ <gasps> ต้องอยู่ฝั่งนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาเถอะนะฮะ โอเค เราจะมาเล่นนี้ฮะ Soldier กลางป่ากลางเขา ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง Blood Eagle นั่นเองนะฮะ มันบังคับอยู่นั่นเอง <laughs> เซ็งเลย โอเค แล้วต้อง ทำไม Blood Eagle มันคนน้อยจังนะ โอ้ เซ็งเลยเนี่ย อุ้ย อือหือ อือหือ โอ้ หมดกันชีวิต หมดกันชีวิตที่เคยสร้างสมมา no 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 ฉันไม่อยากตาย อ้าว จังงั้นเว้ย กด I นะ ทำการเปลี่ยน คลาส เออ จนได้ โอ้โห นี่ปืนเก็บเสียงเลย เล่นเป็นจังเงินนัดดีกว่า ลุ่งกว่าเยอะ อืม เป็นป่าที่สุดยอดจริงเลยจวด มิว อ๋อ แย่งธง เราต้อง เราต้องส่องนะฮะ ฟุตโลดา ไม่โดน ไม่โดน ฟุตโลดา เป็นไง เลยต้องรีบคุ้มกัน เป็นพาร์ทนี้แล้วกันนะ โอเค เออ โอ้ย โอ้ย รู้สึกเป็นในรอบหน้าแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ยร่างตอนไหนเนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ย ล็อกอกจริงเลย เอ้ย เฮ้ย ยิงไงวะ เออ จังนั้นต้องนะวูวูหน่อยดีเลือดเยอะเนี่ยแม่งก็ตายก่อน แต่พวกผมไม่ได้ตายก่อนแน่เลย อืม ตายสักคนเถอะวะ ขอร้อง หมดกันชีวิตจบเลย นี่รู้สึกจะเป็น Soldier ผมจะเล่นเป็นนี่นะฮะ เป็น Path Pathfinder นะฮะเล่นไปเรื่อยๆจะปลดล็อกเป็น ปลดล็อกเป็นอะไรวะ เป็นเออ sniper ได้ ถ้าจะไม่ผิดนะ กด E โจมตีนะฮะ F ขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้วเอ้ยระเบิดขวด รุ่นไหนวะ เฮ้ยเอ้ยใครยิง โห sniper แน่เลยวะ อุ้ยเดี๋ยวยิงตัวนี่วะ แบง แบง เอ้ย มันลุมมานี่หว่า ไม่หนัดเลยแบบนี้ อิช โอ้ย หมดกัน นี่นะ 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 ไม่ไหวละ ขอเป็น Soldier ดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย unlock อะไร อ๋อ นี่กัน นี่ รู้สึกว่า Soldier จะเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยครับ มีปืนยิงระเบิดด้วย มีสิบนัด อุ้ย ตกใจ หลังหลังด้านหลัง ซูเปอร์สตาร์ อุ้ย ยิงแรงจริงเว้ยเฮ้ย กระสุนหมด อยากได้ sniper มากเลย อยากได้มือเธอมาครองครอง มันโดนได้ไงวะ ต้องยิงค่อยๆนะฮะ อย่ายิงใจร้อนครับ ตายตายตาย นี่ไม่ใจร้อนเลยแต่บ้าเหรอ ไม่ใช่ ฮึบ อัดลงพื้นก่อน แล้วมันจะเด้งตรงนั้นพอดี เป็นไง เกมนี้ครับ มันก็เป็นอวกาศจริงเลย แม่ ระเบิดทั้งชีวิต นี่ครับ กดสเปซทำงานสไลด์นอน สไลด์นอน อู้ จุบ control ไม่โดด แต่ไม่ค่อยมีใครใช้ control แล้วไม่ใช้แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อื้อ เป็นการ jetpack โอ้ พูดนิดนึงไม่ได้เหรอ โมโหอ่ะ โมโห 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 แต่เกมนี้บอกตรงสนุกมาก ไม่เล่นนี่มันจะอยู่ไม่ได้ ใครยิงวะ โอ้ ไม่อย่าทำผมเลย ผมกลัวแล้ว ผมกลัวเลย อุ้ย กาดเลยดิ กาด กาด เออ บิว บินโคตรเท่เลย นึกว่าไอรอนแมน บิว เอ้า โห แพ้ทุกตาเลย ไม่เข้าใจ เซ็งเลยนะ บัตรอีเกิลแพ้ทุกตาเลยครับพี่น้อง มันขี้โกง โอเค สำหรับการรีวิววันนี้ก็ต้องจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ